เหลือห้าสิบสองกล่องเลยคือ เรายังไม่เห็นแบบยังยังไม่เห็นแบบ
ของวัดเวเหรอน้อย
ใช่
ใช่อ่ะ
ของปลอม
ไม่ไม่มันยัง หนูอยากดูแมวยักษ์ แม่มันจุดไม่ได้ครับ
เอาวันนี้เราก็มาจุดเทียนมาจุดธูปได้ลูก จุดธูปเลข ติดแล้วใช่ไหมคะ อย่ามาเอาเลขเด็ดนะคะ ไปค่ะลูก มันขึ้นไปแล้วจริงเหรอ
ดึงกันใช่ไหม
เราต้องขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ เพื่อไปดูดารุมะ
เขียนว่าอะไร
ดารุมะไง แล้วก็มีแมวกวักค่ะ ทำไมเปิด
เราต้องเดินไป เลย ตกใจ ไม่ถึงเนี่ย
ไม่ถึง
ไปไป แม่มาดู
โอ้ยปลาแก้มป่องอย่างน่ารักเลยเนี่ย เงียบๆแม่จับแก้มปลา
เดี๋ยวแม่มาดูอีกตัวหนึ่ง
หัวปูดหัวปูด
แม่มาดูอีกตัว
อันนี้ก็หัวปูด
เดี๋ยวแม่มาดูตัวนี้ดิ
หัวปูด
แม่เหนื่อยไหม
ตัวนี้ดิ แม่แม่
แม่แมวนี่มันสวัสดีแม่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่
อืม
ไอตัวนี้เหมือนมันแต่มันไม่ จับมัน
แต่แม่อุ้มมันไม่ได้เลย
แม่แต่แต่ไอตัวนี้แม่อุ้มมันได้นะ อู้น่ายักษ์
ก่อน
ใจด้วยใช่ แม่มาดูนะ
จ่าดิ
เจอแมวสองตัว
มิวยิ้มลูก
แม่ตามมิวมา
จบไป
งั้นมิวเต็ดหู งั้นมิวเต็ดหูมัน แม่แม่มิวขึ้น Oh no! ดูแล้ว แม่ตามมิวมา แม่มาดูนะ
อ๋อตัวนี้สีเหลือง
แต่มันใหญ่เกินอ่ะแต่มิวไม่เห็นหูมันเลยอ่ะ
นั่ง นั่งนั่ง หนึ่งสอง นั่งถ่ายแบบนี้นะแมวหูหายไปเลย <laughs> มันตัวอะไรก็ไม่รู้
มันไม่มีหัว
มันมีหูไหม
มี
แต่ว่าพอถ่ายเงยแบบนี้มันไม่เห็นหูเลยนะว่าแมวเป็นตัวอะไรไปเลยหนูจะถ่ายดู อ่ะ
บ้านเกิดของเสือมเหศวร วัดนี้นะ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อโสดำก็เกิดอำเภอนี้จากที่ไปสามสิบกิโลเมตรบ้านเกิดนะ
อืม
ถ้าเสือใบก็จะอยู่อำเภอเมืองสุพรรณ
ครับ
สามเสือสุพรรณนะฮะ
มีเสือดำมีเสืออะไรบ้าง
เสือมเหสวน
เสือเมสวน
แล้วก็เสือใบ
แล้วก็เสือใบอ๋อครับ วัดนี้ดังดังอะไรครับ
ที่จริงแล้วก็ดังชูชกดังเรื่องวัตถุมงคลของสามเสือสุพรรณมาก่อนแล้วครับก็ดัง
ครับ
แล้วก็ไอ้ไข่เขาก็ดัง
อ๋อ ได้ไข่มาด้วยนะ
อ่า
ตอนนี้หลวงพ่อเสือดำก็ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
เสียแล้วฮะ
เอาเสียแล้วเนาะ
เสียเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ยังเก็บศพอยู่
อืม อันนี้ที่เป็นเสียนนี่อะไรนะ ที่เป็นเสียนอะไรเนี่ย
อันนี้เศรษฐีนวโกฏ
เศรษฐี
เศรษฐีนวโกฏเศรษฐีเก้าพี่น้อง
อ๋อ อันนี้ตะกรุดของวัดเขาดินเลยไหม
ใช่ฮะ
อันนี้ทำมาทำมาจากอะไรบ้างฮะ
อันนั้นก็ถักมาจาก เชือกกระพันด้วยธงแดงข้างใน
อ๋อผ่านการปลุกเสกมาหมดแล้วเนาะ
นะ มีอย่างละไม่มากครับที่นี่มี
เห็นแต่ตรงนี้เขาแดงทำจากกอง